เอ่อเด็กมีแล้วมีทีมงานแล้วมีผู้เล่นแล้วการที่แคมป์อยู่กรุงเทพแล้วเตะกระบี่นี่ใช้
ครับ อยู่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 ปทุมอยู่ปทุม
เอ่ออยู่ปทุม
ครับ
มันต้องวางแผนยังไงครับในการแข่งขัน
ตอนเนี้ยแมตช์แรกนี่เราเยือนสงขลา
อืม
เราอาจจะต้องเดินทางไปสงขลาแมตช์สองแมตช์สามเนี่ยเราแข่งในบ้าน
อืม
เราอาจจะตอนนี้เราประสานไม่เรียบร้อยแล้วเรามีแคมป์มีแคมป์อยู่ที่นู่น
ครับ
ครับผมมีแคมป์มีแคมป์อยู่เพราะเรากำลังจะทำแคมป์ศูนย์ฝึกที่กระบี่
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยความมุ่งมุ่งหวังของผมเนี่ยที่ผมเขียน Model of Academy ผมอยากให้คนรุ่นใหม่หรือใครที่เรียนจบเนี่ยมาเรียนรู้ว่าการสร้างเด็กไปสู่เป้าหมายเนี่ยตอนนี้บ้านเราเนี่ยสร้างฟุตบอลสามเหลี่ยมกับหัวอยู่
อืมใช่
ไปมองถึงยอดข้างบนก่อนไม่ได้มองถึงรากฐานนะครับ
ครับ
มองถึงชนะก่อนไม่ได้มองถึงการพัฒนา
อืม
นะครับงั้นตอนนี้ผมมองอีกมุมนึงว่าตอนนี้ผมทำกระบี่เนี่ยผมมองเขียนแผนให้โกชวนเนี่ยห้าปีปีแรกซ่อมปีสองสร้าง
ครับ
ปีสามเริ่มเดินทางก็คือสร้างเด็กอายุสิบเจ็ด สิบแปดที่อยู่กรุงเทพ
อืม
เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขทางทางเอ่อทางทางกระบี่ทางใต้เนี่ยที่เก่งๆมาอยู่ศูนย์ฝึกผมแล้วก็ทางทางกระบี่ก็ไปหาเด็กละแวกนั้นแหละทำศูนย์ฝึกซะ
อืม อืม
เพราะอย่าอย่าลืมนะว่า culture หรือเอ่อ culture ของทางใต้เนี่ยเด็กบางคนพี่ต้องเข้าใจภูมิภูมิภูมิพื้นเพเนาะ
ครับใช่
ทางใต้เนี่ยเขาจะมีบางจังหวัดมีทะเลมีเขา
อืม
มีน้ำตกไม่เหมือนผมไม่ได้บัฟใครนะบอกไม่เหมือนทางอีสานที่เขาต้องต่อสู้แต่ตอนนี้ก็
อืม อืม
พัฒนาขึ้นจะเห็นได้ว่าเด็กอีสานกับเด็กใต้เนี่ยเด็กอีสานจะติดทีมชาติได้มากกว่าเพราะเด็กใต้บางทีเนี่ยไม่ได้กลับบ้านไปอยู่พ่อกับแม่อยู่สวนดีกว่า
อืม
คือคือ culture บ้านแต่ละที่มันต่างกันนะ
อืมอืม
การนักต่อสู้มันต่างกัน
อืม
นี่แหละนะครับ
ครับ
เด็กดีๆทางใต้เนี่ยเห็นไหมครับจะขึ้นมากรุงเทพแล้วก็จะกลับบ้านไปอยู่บ้านไม่เอาแล้วยอมนั่นคือ culture เราจะสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กใต้ไปสู่เป้าหมายยังไงนั่นแหละคือความคิดที่ผมต้องการเหมือนผมเนี่ยมาจากนครศรีจากอายุสิบสี่ปี
อืม อืม
มาจากบ้านนอกมาเรียนคริสเตียนถูกไหมฮะ
ครับ
แม่ส่งให้สามร้อยต่อเดือนมาอยู่วันหนึ่งผมก็มองว่าเป้าหมายมันอยู่ไหนผมก็ร้องไห้อยากกลับบ้านนะเพราะผมคิดถึงบ้านเนี่ยแต่มีอาจารย์ท่านหนึ่งมาตบบ่าว่าเป้าหมายของเธอคืออะไรผมอยากเป็นนักบอลอยากเป็นนักบอลทีมชาติอยากหาเงินให้พ่อแม่ครับงั้นเราต้องต่อสู้นะลูกอาจจะเหงาหน่อยอาจจะนั่นหน่อยแต่เราต้องต่อสู้นั่นคือท่านพูดกับผมในวันวันที่ผมมาอยู่กรุงเทพคริสเตียนครับ
อืม อืม อืมครับ